สวัสดีกัลยาณมิตรทุกๆท่านเลยนะคะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใน channel นี้วันนี้ก็จะมาทำคลิป random นะคะ อ่านไพ่พลังงานรวมในหัวข้อที่ว่า ความมั่งคั่งรุ่งโรจน์ของคุณในปี หกเจ็ด นี้นะคะ วันที่ ลงคลิปก็น่าจะเป็นตรุษจีนพอดีนะคะ สวัสดี อย่างเป็นทางการต้อนรับตรุษจีนนะ ขอให้คุณเจอสิ่งที่ดีๆนะคะ นับตั้งแต่ คุณมาดูคลิปนี้เลยนะคะ ความมั่งคั่งรุ่งโรจน์ของคุณในปี หกเจ็ด นะคะ เดี๋ยวมาดูก่อนนะคะว่าคุณเป็นอย่างไรนะคะ ณ เวลานี้นะคะ เผื่อว่าสิ่งที่กำลังจะพูดในคลิปต่อจากนี้จะเป็นเรื่องของคุณทั้งหมดนะคะ หรืออย่างไรนะคะ King of Wands นะคะ The Wheel of Fortune นะคะ ไพ่ เก้าไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่เก้าเหรียญนะคะ เก้าเก้านะคะ เก้าไปข้างหน้า นะ ในปีนี้นะคะ ไพ่สำหรับเป็นไพ่สิบถ้วยนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปณเวลานี้นะคะ คุณกำลังใจจดใจจ่อเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็ยังมีอะไรที่คุณรู้สึกว่ายังทำได้ไม่ดีพอ ยังมีอะไรที่จะต้องแก้ไขปัญหา ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะ ไพ่เก้าไม้เท้า แล้วก็ไพ่เก้าเหรียญนะคะ แต่คุณก็คาดหวังนะ แล้วก็คาดคะเนได้อย่างคาดคะเนได้อย่างแม่นยำนะคะ ว่าจะเอาชนะมันได้อุปสรรคในครั้งนี้นะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ หลายท่านอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างดีในหน้าที่การงาน แล้วก็หมายถึงตำแหน่ง ที่มันเป็นลักษณะของ จุดนะจุดยืน ในจิตใจของคุณ จุดยืนในการใช้ชีวิตนะคะ ที่ค่อนข้างจะเชื่อมั่นในตัวเอง จนทำให้คุณแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็กำลังจะก้าวสู่ในสิ่งที่มันเจริญรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามนะคะ เป็นพลังงานที่ดี ไพ่ของ The Wheel นะคะ วงล้อแห่งโชคชะตานะคะ สิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ณเวลาเนี้ย The Wheel กับไพ่เก้าไม้เท้าอ่ะ หลายท่านอ่ะเผชิญกับปัญหาอุปสรรคอย่างหนักในเรื่องของ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้แล้วไม่เป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องการงานด้วยนะคะ เหมือนเป็นช่วงเปลี่ยนที่ทำให้คุณได้เข้าใจสัจธรรมเข้าใจชีวิตได้มากขึ้นว่า ถึงแม้ว่าอะไรก็ตามที่กำลังเผชิญอยู่อ่ะมันจะมีเรื่องทุกข์เรื่องเสียใจนะแต่ว่าคุณเองอ่ะก็จะเปลี่ยนมันให้เป็นไปในทิศทางที่ดีได้เสมออยู่ที่ว่าเวลานั้นที่คุณเผชิญอยู่กับสิ่งนั้นน่ะ คุณรู้จักตัวเองมากแค่ไหนคุณรู้จักตัวเองมากขึ้นหรือยังคุณรู้จักปัญหาเหล่านั้นเนี่ย มากหรือยังเข้าใจมันดีหรือยังนะคะว่าที่จริงแล้วเนี่ย มันเกิดจากอะไรนะตัวอย่างเช่น สมมติว่ามีปัญหาเรื่องงานมีปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือว่าอุปสรรคที่คุณต้องแก้ไขนะคะคุณจะต้องรู้จักการยอมรับว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตัวเราที่จริงแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นกับ หลายสิ่งหลายอย่างที่มีผลกระทบแต่ต้นเหตุปัจจัยจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่แค่ตรงส่วนที่มันเป็นตัวเรานั่นเองนะหลายท่านกำลังตื่นรู้ตื่นรู้ในลักษณะนี้นะแล้วค่อนข้างชัดเจนด้วยนะคะว่าต่อจากเนี้ย ปัญหาหนักแค่ไหนคุณก็แก้ไขปัญหาแก้ไขสิ่งนั้นได้ดีพอๆกันเลยนะคะเหมือนกับว่าช่วงนี้กำลังมีความสุขความสมหวังในบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยและกำลังก้าวไปสู่ในสิ่งที่คุณคาดหวังมันไว้แล้วนะถึงแม้ว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ต่อจากนี้หรือว่าจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่เพิ่งตกกระทบ มามีอุปสรรคในใจคุณก็ตามคุณก็เปลี่ยนมันได้นะคะ คุณอาจจะเกิดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะธาตุดินแล้วก็ธาตุน้ำนะคะ แล้วก็ เป็นพลังงานของคนที่ ร้อนก็ร้อนมากเย็นก็ค่อนข้างจะเย็นแต่เย็นไม่มากคือเย็นเรื่อยๆนะเป็นคนมีเหตุผลมีคนมีหลักการแล้วก็มีการวางแผนในการใช้ใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดีแล้วก็ฉลาดมากๆนะฉลาดแบบนิ่งๆนะ หรือถ้าบางทีเนี่ยคุณจะโมโหนะจะโกรธหรือว่าจะไม่สบายใจอะไรคุณก็เลือกที่จะนิ่งนะคะส่วนใหญ่เป็นพลังงานของคนธาตุน้ำธาตุดินค่อนข้างมากที่เข้ามาดูคลิปณเวลานี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าความรุ่งโรจน์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในปีหกเจ็ดนี้นะคะ ความรุ่งโรจน์มั่งคั่งรุ่งเรืองนะที่คุณกำลังจะได้รับนะคะคุณกำลังจะผ่านวิกฤตนะคะ Wheel the Wheel นะคะเป็นการผ่านพ้นอุปสรรคซึ่งคุณน่ะ ยังไม่ล้มเลิกนะยังยังไม่ละเลิกกับสิ่งที่คุณเพียรพยายามนะคะมาดูกันว่าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ปีหกเจ็ดเนี่ยความมั่งคั่งรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ของคุณ นะคะ จะเป็นอย่างไรลักษณะไหนนะคะ เจ Hangman Knight of Swords นะคะ The Emperor นะคะ The Star The Sun นะคะ ขออีกใบหนึ่งนะคะ King of Pentacles นะคะ แล้วก็ ไพ่สิบถ้วยอีกแล้วนะคะ หลายท่านน่ะปีหกเจ็ดเนี่ยคุณอาจจะได้แต่งงาน อาจจะได้ใช้ชีวิตครอบครัวหรือว่ามีการมั่นหมาย นะคะ มีครอบครัวที่คือมีความสุข มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ แล้วก็คือครอบครัวอาจจะได้กลับมาเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ระหว่างคุณกับคนรักหรือว่าลูกเต้าของคุณน่ะมีการแก้ไขปัญหา มีการเข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่เป็นคู่รักเนี่ยยังไม่ได้ ตัดสินใจแต่งงาน ยังไม่ได้ตกลงปรงใจนะคะ มันก็จะมี ความมั่นอกมั่นใจกันมากยิ่งขึ้นน่ะ คือความเข้าอกเข้าใจ แล้วก็ความมั่นคงซึ่งมีให้กับคู่รักของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะความรุ่งโรจน์ของคุณในปี หกเจ็ด จากหน้าไพ่นะคะ Emperor King เหรียญแล้วก็ The Sun นะคะ มีโอกาส อยู่ในตำแหน่งหน้าที่นะคะที่เจริญรุ่งเรืองนะคะ ไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จในระดับไหนก็ตาม ถือว่ามันจะเป็นความสำเร็จที่อยู่ในเลเวลที่สูงมากขึ้นกว่าเดิมในปีนี้นะคะ อาจจะเป็นใครที่ทำหน้าที่งานที่เกี่ยวกับราชการงานต่างประเทศนะคะ หรือเกี่ยวเกี่ยวกับสถาบันทางการเงินนะคะ The Star อาจจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงแสงสีเสียงนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวแสงนะ เป็นบุคคลที่ popular มากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่ามีคนให้ความสนใจคุณนะทำให้คุณมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ในสิ่งที่คุณทำในงานที่คุณกำลังเข้าไปปฏิบัติหรือริเริ่มอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะคะ ที่สำคัญที่สุดเลยอ่ะคุณจะมีโอกาสมีเงินมีทองนะคะ เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น มีช่องทางที่ทำให้เงินไหลมาเทมานะคะ แล้วก็ฐานะคุณอะ Emperor King เหรียญ มันจะมีฐานะที่มั่นคง ถ้าคุณอยู่ในจุดที่ว่าตอนเนี้ย เอาตรงๆเลยยังไม่ค่อยมีอะไรที่มันเป็นหลักเป็นฐานนะคะ หรือว่ามีอะไรที่มันยังไม่มั่นคงในเรื่องการเงินนะคะ มันก็จะมีโอกาสที่ทำให้คุณน่ะมีความมั่นคงทางการเงินมากยิ่งขึ้น หลายๆท่านที่เข้ามาดูคลิปณเวลานี้นะคะ The Sun นะคะ มีเรื่องดีๆ มีข่าวดีที่เกี่ยวข้อง กับคนที่อายุน้อยกว่านะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของ สถานที่นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคลาภการเงินนะคะ ช่องทางการเงินใหม่ๆนะคะ ที่ทำให้มันเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณไปจากเดิมนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับใครที่คุณกำลังจะแฮงแมนนะคะ แล้วก็ อัศวินถือดาบกำลังสู้กับอุปสรรคอยู่นะคะ ให้เบาใจได้เลยว่าภายในปีนี้จะมีข่าวดีมีโอกาสดีๆที่ทำให้ชีวิตของคุณได้พลิกฟื้นนะคะ แล้วก็คุณอย่าเครียดวิตกกังวล กับสิ่งที่บางครั้งนะคะ มันอาจจะเป็นตัวที่ฉุดรั้งทำให้คุณอะไปต่อได้ช้ากว่าเดิมนะคะ อย่างเช่นอะไรคะ มัวคิดกังวลกับสิ่งที่ มันเสียไปแล้ว หรือสิ่งที่มัน เราคิดไปแล้วมันไม่เกิดผลอะไรกับตัวเรานะคะ พันเป็นไพ่ ไพ่ ของอัศวินถือดาบนะคะ แต่ว่า เขาคือที่จริงอ่ะไพ่ของอัศวินถือดาบมันจะเป็นอะไรที่รวดเร็วนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะหมุนหันพันแล่นนะคะ บางทีเราอาจจะใจร้อนเราอยากจะพยายามอยากมุ่งมั่นให้ถึงขีดสุดให้ถึงที่สุด เพียงแต่ว่าอยู่ในน้ำอะค่ะ คือมันไปไม่ได้อย่างที่ใจเราคิดนะคะ เราก็อาจจะเครียดวิตกกังวลไป แล้วก็อย่าพยายาม คิดสรรหาวิธีที่มันจะทำเขาเรียกว่าที่มันจะ ย่นเวลาย่นระยะทางหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ข้ามขั้นน่ะข้ามขั้นตอนหรือทางลัดที่จะทำให้ประสบความสำเร็จอ่ะอันนี้จากหน้าไพ่เตือนไว้ก่อนเลยนะคะมันอาจจะยิ่งทำให้คุณช้าลงให้มันเป็นไปตามสเต็ปเป็นไปในทิศทางที่มันถูกมันควรมันใช่จริงๆถึงแม้ว่าตอนนี้กำลังทำอยู่มันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จสูงสุดนะแต่เวลานั้นมันมาถึงแน่นอนแล้วก็อาจจะเกิดขึ้นในปีนี้ด้วยสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปหลายๆคนเลยทีเดียวนะคะไพ่เดอะซันกับคิงเหรียญนะคะมีโชคลาภมีเงินทองมีความสมบูรณ์พูนสุขนะคะมีจุดยืนที่อยู่ในตำแหน่งที่คุณพอใจอะในเรื่องอะไรบ้างในเรื่องของการงานเนี่ยชัดเจนในเรื่องของการเงินก็ชัดเจนนะคะหลายท่านอย่างที่บอกตอนแรกคือเปิดหน้าไพ่มารู้สึกว่าคุณจะมีความสุขกับครอบครัวกับคนที่คุณรักกับ สิ่งที่มันมันทำให้คุณสบายใจมากยิ่งขึ้นในปีนี้อ่ะแล้วมันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ The Star ใครที่คุณเป็นคน popular หรือว่าทำงานโลกออนไลน์หรือว่า เนี่ยทำอะไรก็มีคนแบบเห็นอกเห็นใจทำอะไรก็แบบมีคนแบบนิยมชมชอบในตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะ The Star กับ The Emperor นะคะคุณจะมีชื่อเสียงมากๆเลยนะไม่ว่าคุณจะไปอยู่ในจุดไหนหรือณเวลานี้กำลังทำงานในตำแหน่งเล็กๆก็ได้หรือว่าครอบครัวครอบครัวที่ ยังไม่ประสบความสำเร็จมากนักนะอาจจะมีอะไรที่ยังไม่มั่งคั่งสมบูรณ์แบบนะมันก็จะค่อยเป็นค่อยไปไปทีละสเต็ปนะคะมาดูนะคะว่า ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากฝากบอกมาถึงทุกคนนะคะ ว่าความรุ่งโรจน์ในปีนี้ของคุณนะจะเป็นไปในทิศทางไหน ใบนี้หล่นมานะคะ เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่ามันจะเกิดสิ่งที่ดีหรือเกิดอะไรที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงขึ้นสำหรับคุณนะคะ ต้องค่อยๆเป็นทีละสเต็ปอย่าข้ามขั้นนะคะ อย่าเขาเรียกว่าอย่าหาทางลัดนะคะ เป็นไปทำไปได้เรื่อยๆนะคะ ร่ำรวยมากยิ่งขึ้นนะคะ อนาคตรุ่งนะคะ อนาคตรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองแน่นอนนะคะ สารมาจากเทวดา สารมาจากเทวดาประจำตัวของคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักและเมตตาขอให้คุณพบแต่ความโชคดี ความรุ่งโรจน์นะคะ The Sun King of Pentacles นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินนะ การเงินก็จะดีขึ้นนะ การงานก็เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งรุ่งโรจน์สมดังหัวข้อของคลิปเลยทีเดียวนะคะ